สิพามาเบิ่งไม้ก้านลานครับ ไม้ก้านลานเพิ่งไปเอามาจากต่างอำเภอ แต่ว่าอยู่จังหวัดอุบลนี่แหละครับ ไม้ก้านลานที่เอามาเฮ็ด ผมจะมาเฮ็ดอันนี้ ขารองบาตรพระนี่ ทำจากไม้ก้านลานได้ครับนี่ บ่ทันแล้วอยู่ครับ ติดคิ้วให้เพิ่นอยู่นี่ นี่แหละครับ สิเป็นลักษณะนี้ เขาสิตัดมาให้ยาวๆจังซี่ 160 เซนติเมตร 165 เซนครับ จะไปเฮ็ดบ่าว เฮ็ดกดพระ เฮ็ดขารองบาตรพระจังซี่นะครับ ก็เฮ็ดได้หลากหลายครับ ได้มาบ่หลายดอกครับ ได้มาเทื่อละส่ำนี้ เพราะว่าคนหาเพิ่นก็เมื่อย <laughs> คนหาเพิ่นก็เมื่อยคือกันนะครับ แต่ละรอบได้ก็ได้มาประมาณ 30 กว่า 40 มัดจังซี่ มัดหนึ่งนี่มี 40 ก้านครับ เขาเฮ็ดมาจังซี่เลย มันลาน ต้นลานมันคือต้นตาลนะครับ ต้นคือต้นตาล แต่ว่าก้านมันสิยาว นี่สันข้างมัน สันข้างมันที่มีหนามคือตาลนั่น ต้นตาล แต่ว่าสันข้างมันเนื้อมันจะหลายกว่า เนื้อสิหลายกว่า เฮาก็เลาะเอาจังซี่ เพิ่นก็เลาะจังซี่มาให้นะครับ เลาะจังซี่มาให้ เพิ่นก็มัดมัดมัดแบกลงมาจากเทิงภูเขาไกลอยู่ กว่าสิได้ ผมก็จะมาเฮ็ดนี่ ผมก็จะมาซอยมาอันนี้ออก กว่าสิมาได้เป็นชิ้นเป็นอันแนวนี้ ตอนนี้ติดคิ้วบ่ทันแล้วอยู่ กำลังไล่ไอ้ติดคิ้วอยู่ ก็จักยามใดล่ะสิแล้ว เพิ่นใกล้สิออกพรรษาแล้ว นี่ครับ สิเป็นลักษณะนี้ล่ะครับ เฮ็ดออกมาแล้วนี่ กว่าสิได้ กว่าสิรีดออกมาจังซี่ได้นี่ ก็ใช้เวลาพอสมควรอยู่ครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็เพิ่งมาถึงบ้านครับ ออกจากบ้านนั่นแต่ตี 4 เพราะว่ามันไกลเนาะครับเนาะ กว่าสิถึง กว่าสิถึงเนาะครับเนาะ ก็ไกลพอสมควรอยู่ครับ หม่องใดงามๆก็แวะมานำทางซะละครับ เพราะว่ามันมีโอกาสได้ไปละ ก็ต้องแวะนำแหน่ครับ เพราะว่าต่างพักผ่อนนำนะครับ เฮามันได้ไปแล้ว เพราะว่าค่าน้ำมันก็ <laughs> พอสมควรอยู่ ไกลแฮงครับ ไปกลับประมาณเกือบ 400 กิโลพุ้นล่ะ ไกลอยู่ จั่งว่าได้ออกแต่เดิก เพราะว่ามันฮ้อนแดดปานนี้ ฮอดถึงบ้านอยู่จนบ่ายใดแล้วบุนี่ ก้านลานครับ ก้านลาน นี่ล่ะก้านลาน หนักอยู่เลยครับเนี่ย มัดละประมาณ 12 13 กิโล ส่งจั่งซี้เลยครับ เพราะว่าเพิ่นจองไว้นะครับ นี่ก็มีเจ้าของเกือบเบิดแล้วล่ะครับ ที่เหลือเจ้าของก็เอาไว้ใช้แหน่ อันนี้ให้เพิ่นจองนำแหน่ เพราะว่าพอได้อันนี้คืน พอได้ค่าน้ำมัน เพราะว่าทุนมันสูงเนาะครับเนาะ ผมก็ต้องใส่ทุนคือกัน ใส่ทุนสูงคือกัน กว่าสิได้มาจั่งซี้คือกัน ก้านลาน ก้านลานภูเขานี่แหละครับ ผมมันสิเป็น เนื้อมันจะออกดำครับ มันก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ แต่ว่าพื้นที่ที่ผมไปเอานี่ เนื้อเพิ่นจะออกดำนะครับ ออกดำ ออกดำงาม ลานเขา ลานป่า ลานภูเขา ลานหิน ประมาณนี้แหละครับ ที่เอิ้น